ไม่มีดราม่า ล่าสุด แสนชัย เผยสาเหตุไม่ได้ขึ้นชกในศึกไทยไฟท์สุราษฎร์ธานีแม้น้ำหนักผ่าน กลายเป็นเรื่องที่แฟนมวยพูดถึงอย่างมากกับไฟท์ล่าสุดของแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมในศึกไทยไฟท์คาดเชือกจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 โดยเดิมทีแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมยอดมวยชาวไทยวัย 45 ปีมีโปรแกรมจะต้องพบกับฮามิดบาเรมานฟานักมวยจากอิหร่านเป็นคู่เอกที่สังเวียนมวยชั่วคราวสโมสรใจอ กาญจนดิษฐ์อย่างไรก็ตามสุดท้ายเจ้าตัวไม่ได้ขึ้นชกท่ามกลางความงุนงงของแฟนมวยทั่วประเทศทั้งที่ก่อนการชก1วันแสนชัยก็สามารถผ่านการชั่งน้ำหนักในพิกัด 69 กิโลกรัม ซึ่งนักมวยไทยชื่อดังได้เดินขึ้นเวทีพร้อมทั้งชี้แจงถึงการตัดสินใจถอนตัวในครั้งนี้ว่าขอโทษประธานจัดงานขอโทษแฟนๆทั้งที่เวทีและทางบ้านผมมีอาการป่วยมีไข้ท่าไม่เต็มร้อยผมก็ไม่อยากฝืนตัวเอง ผมป่วยตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วสามารถทำน้ำหนักได้ซึ่งก็พยายามพักผ่อนให้น้ำเกลือแต่ก็ไม่ดีขึ้นทำให้สุดท้ายต้องตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันด้วยความจำเป็น สำหรับโคตรมวยสารคาม แสนชัยมีสถิติการชกมาอย่างโชกโชนกว่า 300 ไฟต์กวาดเข็มขัดแชมป์มากมายรวมถึงแชมป์เวทีมวยลุมพินี 5 รุ่น แชมป์มวยไทยสภามวยโลก WBC รุ่นไลเวทและแชมป์ไทยไฟท์